นะครับ วิธีการปิดเซ็นเซอร์อุณหภูมิ ความร้อนของเครื่องนะครับ กรณีที่เซ็นเซอร์เสียแต่เรา แน่ใจนะครับว่าน้ำในหม้อน้ำเนี่ยไม่ได้แห้งนะฮะ ความร้อนของหม้อน้ำปกติ แต่ความร้อนของเครื่องเนี่ยมันตีขึ้นไปเกินที่ เซ็นเซอร์เราตั้งไว้นะครับ อาจจะเป็นที่เซ็นเซอร์เสียนะครับ ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการปิดมันก่อนเพื่อจะใช้ยามฉุกเฉินนะครับ อันดับแรกก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กด ตั้งค่าการใช้งานนะครับ กดโอเคไปอีก รหัสจะเป็น 0 1 2 3 1 นะครับ 1 แล้วก็ 8 นะครับ กดมันจะเข้ามาที่เมนูแบบนี้ เราไปที่เมนูที่ 74 นะครับ ดูตรงหัวเลขเมนูที่ 74 กดลูกศรไปเรื่อยๆนะครับ นี่ มันจะเขียนว่า Temp Sensor Open Action นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ความร้อนนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น มันเป็น warn อยู่นะฮะ เราก็เลื่อนไปเป็น not use นะครับ แล้วก็กด โอเค แค่นี้เองนะครับ เราก็ปิดเซ็นเซอร์มันแล้วนะครับ